ครับสวัสดีครับภาวิท รวมศิลป์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอจุดตำหนิจุดจ่ายตังเหรียญหลวงพ่ออีเหรียญรุ่นแรกนะครับว่าเขาดูเขา พิจารณาเรื่องของความแท้เก๊กันอย่างไรเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เหรียญนี้นะครับตอนนี้นะครับเริ่มมีหลายคนสนใจ นะครับเพราะว่าเหรียญสมบูรณ์แบบมากดูเนี้ย ยังมีห่วงเชื่อมติดอยู่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหลักการเล่นของเหรียญหลวงพ่ออีเนี่ยเขาดูกันที่อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องเป็นห่วงเชื่อม นะฮะเห็นไหมห่วงเชื่อม ต้องเป็นห่วงเชื่อมนะ อย่างที่สองก็คือ บริเวณตรงห่วงเนี่ย ช่างสมัยก่อนเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะเอาค้อนทุบหน่อยหนึ่ง นะเขาจะเอาค้อนเนี่ย ตีหน่อยหนึ่งนะเสร็จแล้วมันก็จะมีเนื้อปิ้นออกมาเห็นไหม เห็นไหม นะจะมีเนื้อปิ้นออกมาเขาจะใช้ค้อนเนี่ยตีหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะบัดกรีตัวห่วงเนี่ยให้มัน ติดกันเขาก็จะเคาะหน่อยหนึ่งก็จะมีเนื้อปิ้นเกินออกมาเห็นไหม อย่างแรกนะนี่คือจุดจ่ายตังค์เลยนะ สองก็คือดูที่ตา นะหลวงพ่ออีจะต้องมีตาเหรียญทุกเหรียญเนี่ยจำไว้เลยว่าจะดูเก่าหรือแท้ไม่แท้นี่ดูที่ตาก่อนเลยต้องมีตาหมดนะช่างเนี่ยเขาจะต้องทำตาให้ได้ก่อน อย่างที่สามก็คือตอเต่าจะต้องมีขีดเห็นไหมตอเต่ามีขีดยาวลงมาเห็นไหม แล้วดูเนื้อเห็นไหมนุ่มเห็นไหม เนื้อเป็นธรรมชาติ แล้วก็ หัวไหล่เห็นไหมฮะหัวไหล่เนี่ย จะมีเส้น นะเส้นยาวเลย เกือบถึงเข่าเห็นไหมจะมีเส้นบางๆเนี่ย นะเขาเรียกว่าเส้นสเกลนะฮะ เส้นล่างแบบนะเขาจะล่างแบบนะเขียนเส้นล่างแบบ เกือบถึงเข่าเลยแล้วก็ ในมือของท่านเห็นไหมฮะในมือที่ประสานจะมีขีดมีเส้นอันนี้สำคัญนะจุดจ่ายตังอีกเส้นหนึ่งนะฮะ ก็คือจะมีเส้นนะเห็นไหมในมือ ที่ประสานกันอยู่เนี่ยตรงกลางฝ่ามือจะมีเส้นนี่เขาเรียกเส้นจ่ายตังเขาเรียกเส้นทิพย์ นะฮะแล้วก็ เส้น นะฮะดูความนุ่ม นะ นี่คือด้านหน้าใช่ไหมครับ ด้านหน้า มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็คือ ให้ดูทีละตัวเลยนะครับให้ดูที่ทอทหารก่อนตรงพระพุทธเนี่ย ทอทหารนี่ต้องมีขีดนะฮะ หัวมีขีดเนี่ยหัวจะมีขีด ทอทหารหัวมีขีด แล้วก็ตรงนะฮะเห็นไหมฮะตรงกลาง นะเห็นตรงกลางเส้นเล็กๆตรงกลางนะอันนี้สำคัญนะอย่างบอยท่าพระจันทร์นี่เขาจะเอาเส้นนี้เป็นหลักนะต้องมีเส้นนี้ นะ คือเนี่ยตรงกลางมันจะมีเส้นขีดเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยชัดหรือแทบจะไม่เห็นเลย แต่มีเหรียญนี่นะฮะเหรียญแรกที่มีเส้นเห็นชัดเลย นะฮะ ที่เห็นเส้นชัดเลย นะ เห็นไหม ชัดกว่าเพื่อนเลย นี่ถ้ามีงานประกวดนี่ที่หนึ่งเลยเนี่ย นะเดี๋ยวจะเริ่มเดินงานประกวดอีกรอบ นะครับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ที่ระลึกเห็นไหมฮะที่ระลึกเห็นไหมฮะ ตัวทอทหารกับรอเรือจะมีขีดต่อกันนะมีขีดเล็กๆเชื่อมต่อกันเนี่ยนะ แล้วก็ที่ทำไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ ตรงห่วงเนี่ยเห็นไหม ตรงห่วงเนี่ย มันจะมีรอยบุ๋มลงไปเห็นไหมตัวห่วงเนี่ยแล้วห่วงเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรง เห็นไหม คือที่บอกว่าเหรียญนี้พิเศษยังไงรู้ไหมตรงที่มี นี่ครับ นะฮะ เจ้าของเขาไม่ยอมทิ้งห่วงเลยนะฮะ นะเก็บห่วงไว้ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันนะ เพราะนั้นสรุปนะครับจุดจ่ายตังก็คือตรงนี้นะครับจะต้องมีรอยเนื้อปิ้นนะเกิดจากการเอาค้อนตอก เพื่อที่จะ เคลียร์พื้นที่ในการเชื่อมห่วงนะ เพื่อจะทำพื้นที่ในการเชื่อมห่วงให้มันดูดีดูสวยใช่ไหม เนื้อก็เลยจะบิหน่อยหนึ่งนะ นี่ก็จะบิ นะครับ สวยนะครับท่านใดสนใจนะครับ เหรียญเดียวนะฮะตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว นะครับหลายคนพูดถึงมากเลย นะครับก็ ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ นะฮะ สายสัตหีบอย่าพลาดนะครับ เจ้าของเดิม <laughs> เป็นชาวสัตหีบด้วยนะครับเป็นนายทหารนะ ดูนะครับความนุ่มตัวหนังสือเห็นไหมเอาขอบ นะดูขอบ เป็นกระไหล่ทองกระไหล่ยังมีกระไหล่ทองให้ติดเห็นนะยังมีกระไหล่ทองติดให้เห็นเนี่ย ถ้าดูจริงๆจะสวยนะอันนี้ไฟมันจะสว่างไปหน่อย นะ โอเคนะครับ